เห็นล่างหลุดอะหนึ่งใจไม่ดีแล้วอะ หลุดข้างล่างอะหนึ่งใจไม่ดีแล้วว่าเขาจะหลุดอะ หนึ่งไม่คิดว่าปู่จะให้หมดน่ะ หนูไม่คิดว่าปู่จะให้ขนาดนี้
ของบอลน่ะ3ตัวตรงเลยนะ227อ่ะเขาให้เม็ดเดียวด้วย
หนูไม่คิดจริงๆว่าปู่จะให้ขนาดนี้
เอาทำไมร้องทำไมอะลูก
ไม่คิดว่าปู่จะให้ขนาดนี้อ่ะมันแปลก
ทำไมลูกไม่ร้องไม่ร้อง
งวดแล้ว
ไม่ร้องลูกไม่ร้องไม่ร้อง
หนูไม่คิด
ดีใจ
ว่าปู่จะให้หนูขนาดนี้
อีบอลให้เม็ดเดียว227
หนูไม่คิดจริงๆ
โอเคโอเคไม่ต้องร้องร้องทำไมนู่นน่ะเขาดีใจกันทุกคนหนูให้เขาถูกลูกไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องดีใจสิ เราต้องดีใจลูก
หนูดีใจนะหนูไม่คิดว่าปู่จะให้ขนาดนี้อะแม
เราก็ทำให้แกอยู่ดีๆโอเคลูกโอเคโอเคไม่ร้องไม่ร้อง
่
เนี่ยไม่ร้องดีใจ ดีใจลูก ไอ้แมว
แบบว่า
งวดที่8ค่ะ สุดเลยอ่ะสุดจริงอ่ะ ไม่ต้องร้องสิลูกดีใจสิ เราให้คนถูกอ่ะ
หนูไม่คิดเลยจริงๆว่าปู่จะให้ขนาดนี้
โอ้โหเนาะ 8 งวดเด็กถูกไหม ถูก กี่ร้อย อ่านหมด คนแดกซื้อทันอยู่แต่ว่านั่น
มัน8 งวดแล้วอ่ะมันเกินไปอ่ะหนูไม่คิดว่าปู่จะให้หนูอ่ะหนูไม่คิดจริงๆว่าปู่จะให้หนูขนาดนี้
ถ้า 7มาทำไงวะ ถ้า727มาทำไงวะ
อืม
ไม่น่าเชื่อจริงอะไรที่ไม่เชื่อเราต้องเชื่อ เราทำดีเราต้องได้ดีสิลูก เราทำดี มันต้องได้ดี
หนูไม่คิดจริงๆว่ามันจะ8 งวดแล้วหนูไม่คิดเลยล่างออก18มา หนูท้อใจมากหนูบอกแอดมินเลยว่าหนูท้อใจมากเลยแสดงว่ามันไม่มาแล้วแน่พอข้างบนออก272
เนี่ยไม่เอาไม่ร้องร้องไห้ลูกไม่ร้องดิ ร้องไห้เราต้องภูมิใจสิร้องให้ ลูกเพจถูกลูก ไม่ร้อง ถูกกันทุกคนแต่พวกข้างล่างได้ครึ่งเดียวหมดเลยไอแมวได้150แต่ก็ให้ครึ่งเดียว
มัน8 งวดแล้วจริงๆทุกคนหนูขอบคุณทุกคนมากๆเลยหนูขอบคุณทุกคนมากๆเลยอ่ะ เมื่อคืนคนดู143,000 คนอ่ะ เมื่อคืนนี้อ่ะคน143,000 คนอ่ะ หนูไม่คิดเลยอ่ะว่าปู่จะให้อ่ะ เฮ้ยมัน8 งวดแล้วนะพี่มันไม่มันขนาดนี้มันไม่ใช่อะเลขมันไม่ได้เยอะเลยอะแล้วเลขธูปปู่จุดมามี727แค่นี้อะออก272อะ หนูแบบ หนูไม่ไหวจริงๆหนูขอโทษที่หนูร้องไห้หนูแบบ หนูไม่คิดว่า ปู่จะเมตตาหนูขนาดนี้ หนูก็จะทำตามที่หนูขอพรปู่ไว้นะคะก็คือหนูขอพรปู่ไว้เมื่อวานว่า หนู หากเลขรัฐบาลไทยงวดนี้ มาเลขธูปปู่หรือมาเลขที่หนูให้ หนูจะนำเงิน1 ล้านบาทไปซื้อของเพื่อมาทำกล่องแจกให้กับคนที่ เดือดร้อนนะคะ หนูจะทำ ที่สุดแล้วแม่หนูพูดไม่ออกจริงๆ หนูไม่คิดจริงๆว่าปู่จะให้โชคขนาดนี้อะพี่เลขธูปมาแค่นี้เลยอะ2727อะ727อะมาแค่นี้จริงๆอะ แค่นี้จริงๆ